อันนี้เขาแห่แชร์ภาพ อันนี้พูดถูกแล้วแห่แชร์ภาพ
อืมแห่แชร์ภาพ
คุณณเดชน์กลายเป็นไวรัลเลย เพราะว่าเจอตัวแบบ ง่ายเลยแบบชอบเจอมากบางทีก็นี่ ไปเจอนี่ล่าสุด
ไอ้นี่ทำอะไรอ่ะ
ไปเอาผ้าไปซัก
<laughs>
<laughs> เอาขึ้นไปเลย เอาผ้าไปซัก
อ๋อเอ็นดูขึ้นรถไฟฟ้าไปเหรอ
ก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วห่อผ้าไปไม่รู้มันอาจจะคือถ้าสมมติอย่างเราอย่างเงี้ยบางจังหวะมันเป็นซักธรรมดา อันนี้อาจจะเป็นใช้ซักแห้งเปล่า
เออเออ
อ๋
เออ
มันมีอาจจะมี
อ
เออ
ร้านบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเองซะ
ใส่ตะกร้าไปเลยเหรอลูก
ใส่ตะกร้าไปเดินเอง
เออเลิศ
แล้วบางทีนะเจออะไรรู้ปะเจอวินวินมอเตอร์ไซค์ในป่าร้าน
ค่ะ
เออ
เกม
เออ
ในน้ำ
นี่ขี่มอไซค์เอง
ล่าสุดไปเจอกลางทะเล
เดี๋ยวดิในน้ำได้ไงก่อน
อุ้ย
อ๋อในน้ำกลางทะเล
นี่ไง
<laughs> นี่ไง
ขอเซลฟี่หน่อย
ขอเซลฟี่จ้า
อ่า
เอออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ก็คือเขาแชร์กับเขาแบบว่าเป็นเป็นเทรนด์ในในใน X เลย
คือซุปตาที่เจอง่ายมากเนี่ยเหรอ
เจอได้บ่อยที่สุดแล้ว
เจอได้บ่อย ก็ชีวิตอันสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าอย่างเงี้ยน่ารัก เพราะว่าอะไรรู้ปะเก็บัความเป็นธรรมดา
น่าร ก
ถูก
เอาไว้
ใช่
อยากไปกินของในห้างก็ไปเดินอยากจะไปไหนก็ขับไป
อืม อืม
จริง
เออ มันก็คือใช้ชีวิตอ่ะ
ใช้ชีวิตค่ะ
เออเพราะบางทีแบบเราก็แบบ เราเจอคนแล้วบอกว่าโอ๊ยไม่ไปหรอกเดี๋ยวเจอคนเยอะ ก็ไปใช้ชีวิตหน่อย
อ่าเยาวราชก็เจอก็เจอ
เยาวราชเออ
เห็นไหม
นี่แหละเขาบอกว่าไปเดินเดินเยาวราช เจอณเดชน์ถือถุงอาหารอะไรสักอย่างแล้วก็เดินขึ้นรถตู้ไป และตอนนั้นน่ะ ช็อกอยู่เลยค่ะ หันไปไหว้พี่แกสรุปนางขำแล้วรับไหว้แล้วแบบแกไหว้ทำไม
เออมีบางคนช็อกแล้วเจอแพทเจอบ่อย
เออ
จนแบบลูกถามว่าแม่รู้จักเขาเหรอ
เออ
เออ
บางคนเจอแบบช็อกเหมือนเจอเราแล้วเขาก็ไม่รู้จะยิ้มส่งยิ้มถ่ายรูป
เราเออ เออ
อ่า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 
ยกมือไหว้ซะเลย
เออเออ
ใช่
แล้วลูกหล่อไม่เข้าใจเขาเข้าใจว่าเป็นเพื่อนแม่ญาติแม่คนรู้จักบอก เขาไหว้มาแล้วไหว้กลับ
เขาสนิทกับแม่ไง เพราะเขาดูแชร์ข่าว
เขาดูเราทุกวันนี่ไง
ใช่
ใช
เจอถือถุงไงเด
ใช่บางที่เราก็บางทีเราก็ลืมลืมว่าเออเขาเห็นเราแล้วเขาเขาเหมือนว่าเราเจอเราทุกวัน
ิน เขาเจอเราทุกวันเขาส่นิทกับเราแล
ใช
อ่าใช่
บางทีมันก็ตอบบทสนทนาได้เลยไง
้ว
บางทีเจอ
ใช่
แม่ไปไหน
อู้วันนี้ซื้ออะไรคะเขาชอบถามอย่างเงี้ยเออ
อืม
ซื้อกับข้าวของเซลล์ไปกินจ้า
อ่า
อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยไง เพราะว่าแบบเขาเจอเราบ่อย แต่ก็เนี่ยอย่างเงี้ยน่ารัก คือแบบไปเจอก็ใช้ชีวิต อย่างนี้
อื
ใช่เขาก็บอกว่าณเดชน์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารัก
ม ถูกต้อง
นี่แหละ